ผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาตรวจแถวกำลังพลลั่นกองทัพพร้อมเผชิญทุกสถานการณ์พลตรีเบญจพลเดชาติวงศ์ณอยุธยาผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาพร้อมด้วยนายปริญญาโพธิสัตย์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและพลตำรวจตรีถาวรดุลยวิทย์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วนำคณะลงพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามสถานการณ์และตรวจความพร้อมของหน่วยปฏิบัติการชายแดนและให้กำลังใจกำลังพลสามฝ่ายทั้งทหารตำรวจอส โดยผู้บัญชาการกองกำลังบูรพาผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วและผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสระแก้วได้ร่วมพูดคุยกันเพื่อหารือแนวทางในการร่วมกันปฏิบัติหน้าที่ในการบังคับใช้กฎหมายตามมาตรการป้องกันชายแดนและการดูแลความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จากนั้นคณะได้เดินทางต่อไปยังบ้านหนองจานเพื่อตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานร่วมกันณจุดตรวจสสี่สิบและติดตามความก้าวหน้าการก่อสร้างถนนเพื่อความมั่นคงรวมถึงการสร้างบังเกอร์กันจอมพลังที่เสริมระบบป้องกันภัยเพิ่มขีดความสามารถในการดูแลพื้นที่อย่างมั่นคงแข็งแรงพลตรีเบญจพลและผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วยังได้ลงพื้นที่บ้านหนองจานตำบลโนนหมากมุ่นอำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วเพื่อติดตามการเทลูกรังกว่า แปดร้อยถึงเก้าร้อย ตันของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาซึ่งจะนำมาสร้างถนนเชื่อมชุมชนในพื้นที่แนวชายแดนทั้งนี้ตนมาดูการดำเนินการของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาที่เข้ามาสร้างถนนและถือโอกาสตรวจเยี่ยมกำลังพลสามฝ่ายที่จัดเตรียมไว้รองรับสถานการณ์หากเกิดขึ้นซึ่งเราตอบไม่ได้ว่ารุนแรงเมื่อใดแต่ยืนยันว่าเรามีความพร้อมทั้งด้านกฎหมายและการปฏิบัติขอให้ประชาชนเชื่อมั่นพลตรีเบญจพลยังกล่าวว่าขณะนี้เป็นช่วงคุมเชิงสถานการณ์ขอความร่วมมือจากสื่อมวลชนให้ระมัดระวังการนำเสนอข่าวเพราะฝ่ายตรงข้ามเฝ้าติดตามข้อมูลอย่างใกล้ชิดพร้อมย้ำว่ากองกำลังไทยมีแผนเผชิญเหตุรองรับทุกสถานการณ์หากเกิดความรุนแรงก็พร้อมบังคับใช้กฎหมายอย่างเคร่งครัดขณะที่ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วกล่าวเสริมว่าหลังวันที่ สิบ ตุลาคมนี้ต้องติดตามท่าทีจากที่ประชุมระดับคณะกรรมการชายแดนโดยยืนยันว่าจังหวัดจะเฝ้าระวังพื้นที่อย่างเข้มงวดและจะใช้กฎหมายจัดการกับการลักลอบเข้าเมืองเป็นอันดับแรกสำหรับการประชุม อาร์ บี ซี ที่จะถึงต้องรอความชัดเจนจากฝ่ายทหารเพราะแม่ทัพทั้งสองประเทศจะเป็นผู้กำหนดส่วนกรณีที่มีการอ้างว่าพื้นที่บ้านหนองย่าแก้วเป็นของกัมพูชายืนยันว่าต้องยึดสถานการณ์ปัจจุบันเป็นหลักที่ผ่านมาจังหวัดสระแก้วประกาศชัดเจนแล้วว่าหากฝ่ายกัมพูชาไม่ส่งแผนอพยพก็จะไม่มีการพูดคุยกันในระดับจังหวัดต้องไปหารือกันที่ จี บี ซี เท่านั้นขณะเดียวกันยืนยันว่าฝั่งไทยยังไม่มีการก่อสร้างบ่อนคาสิโนใดๆส่วนการผลักดันผู้ที่รุกล้ำต้องดำเนินการหลังวันที่ สิบ ตุลาคมตามกระบวนการไม่ใช่ใช้วิธีรุนแรงเพราะไทยอาจเสียเปรียบในเวทีโลกและขณะนี้ได้ยกระดับเรื่องขึ้นสู่รัฐบาลแล้วย้ำว่าฝ่ายไทยมีความพร้อมทั้งกำลังพลและกฎหมายโดยเฉพาะการจัดการกับการเข้าเมืองผิดกฎหมายส่วนการเปิดปิดด่านเป็นอำนาจที่ต้องให้นายกรัฐมนตรีทั้งสองประเทศหารือกัน